สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 ที่รักทุกท่านนะครับ ก็เจอกับครูริวอีกแล้วนะครับ ในบทที่ 3 แล้วนะครับ คือเรื่องของปริซึมและทรงกระบอกนะครับเป็นวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของลักษณะของปริซึมนะครับ และทรงกระบอกกันก่อนนะครับ มารู้จักกับหน้าตาของปริซึมและทรงกระบอกกันก่อน เนาะใน part นี้นะครับ ไปลุย มาดูความหมายและลักษณะของปริซึมครับว่าปริซึมนะครับมีลักษณะอย่างไร ความหมายของมันมีว่าอย่างไรนะครับ ปริซึมนะครับนะรูปแรกที่นักเรียนเห็นนะครับ เป็นปริซึมที่มีรูปสามเหลี่ยมสีเหลืองอยู่นะครับ รูปที่นักเรียนเห็นนะครับ ชื่อของมันคือปริซึมสามเหลี่ยม นะครับ รูปที่2นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนจากสามเหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นชื่อของมันก็ชื่อปริซึมสี่เหลี่ยมครับเห็นไหม ต่อไปรูปที่3ครับ เปลี่ยนจากสี่เหลี่ยมเป็นห้าเหลี่ยมครับ ชื่อของมันก็คือปริซึมห้าเหลี่ยมนะครับ รูปสุดท้ายรูปที่4นะครับ เปลี่ยนเป็นหกเหลี่ยม นะ เพราะฉะนั้นรูปนี้ชื่อของมันก็จะมีชื่อว่าปริซึมหกเหลี่ยมเห็นไหม ชื่อของปริซึมชนิดต่างๆ อิงจากสิ่งที่นักเรียนเห็นคือสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม แล้วก็หกเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้มันคืออะไรนะครับ คือส่วนไหนคือเขาเรียกว่าอะไรทำไมถึงเรียกสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวค่อยไปศึกษากันต่อ เนาะไป สักครู่นะครับมาถึงตรงนี้ใหม่นะครับ ขออธิบายเพิ่มเติมคือ ตอนนี้ให้นักเรียนรู้ก่อนนะครับว่าชนิดต่างๆของปริซึมนะครับ มีอยู่หลายชนิดมากนะครับ ซึ่งเราก็เรียกตามสิ่งที่นักเรียนเห็นนั่นแหละเนาะ อธิบายอีกครั้งก็คือ ถ้าเห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมก็เป็นปริซึมสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมก็ปริซึมสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้อธิบายเพิ่มเติมอีกน้อยหนึ่งนะ ไป ปริซึมครับ ความหมายของมันคือรูปเลขาคณิต3มิติ ที่มีฐานทั้งสองเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ นะมีฐานเท่ากัน นะครับ แล้วฐานทั้งคู่ต้องอยู่ในระนาบที่ขนานกันนะฐานต้องขนานกันอีกนะครับ ฐานเท่ากันไม่พอ ฐานต้องขนานกันอีก แล้วด้านข้างของด้านรูป ด้านข้างแต่ละด้านนะครับ ต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานอีก เช่น รูปแรกนะครับ เรามาดูสิ่งแรกที่เขาพูดก่อนคือมีฐาน2รูปเท่ากัน ฐานคือสีเหลืองตรงนี้แหละครับ เห็นไหม ฐานทั้งสองรูปเท่ากันไหมนักเรียน เท่ากันนะครับ อันนี้ข้อที่1บอกไปแล้วนะครับ ข้อที่2คือฐานทั้งสองขนานกันครับ สีเหลืองทั้งสองรูปนี้มันขนานกันไหมครับ นักเรียนคิดว่า ขนานกันเนาะ ต่อไปสิ่งที่3ที่เขาบอกนะครับ ด้านข้างแต่ละด้านต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ด้านข้างอยู่ตรงไหนครับ ด้านข้างอยู่ตรงนี้ไงครับ นี่คือด้านข้างเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานไหม เป็น ด้านข้างตรงนี้ก็ต้องเป็น มองจากด้านล่างขึ้นมาก็ต้องเป็นนะครับ หรือรูปนี้ครับ ลองพิจารณาข้อที่1ครับ ฐานทั้งสองเท่ากัน ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมตอนนี้เห็นไหมเท่ากันแน่นอนนะครับ ฐานต้องขนานกัน ขนานกันอยู่แล้ว และข้อสุดท้ายด้านข้างต้องเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหม ด้านข้าง อันนี้ก็ด้านขนาน อันนี้ก็ด้านขนาน มองจากด้านข้างมาตรงนี้ก็ด้านขนาน มองจากล่างขึ้นมาก็ด้านขนานใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นปริซึมต้องมีอยู่3ข้อ 1 ฐานเท่ากัน ทั้งบนและล่างไหมฐานต้องเท่ากัน 2 ฐานต้องขนานกัน 3 ด้านข้างที่ได้เนี่ยแต่ละด้านเนี่ยต้องเป็นด้านขนานสี่เหลี่ยมด้านขนานนะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน นะครับ3ข้อนี้คือปริซึมแน่นอน ลักษณะของปริซึมนะครับ อันนี้เราพูดถึงปริซึมสี่เหลี่ยมก่อนนะ ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าความสูงครับ เห็นไหม ตรงนี้ครับเส้นที่อยู่ สันของมันนะครับเขาเรียกว่าความสูง ตรงสีเขียวนะครับ หรือสี่เหลี่ยมที่เรามองเห็นเป็นสีเขียวเนี่ยเขาเรียกว่าฐาน นะครับ ฐานจะมีทั้งบนและล่าง นะครับ เมื่อกี้ที่เราพิจารณาไปใช่ไหมฐานต้องเท่ากัน ฐานต้องขนานกัน นี่ครับ ด้านบนก็เป็นฐาน ด้านล่างก็คือฐาน ส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าด้านข้างใช่ไหมด้านข้างต้องเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่านั้นใช่ไหมครับ อันนี้คือปริซึมสี่เหลี่ยม อย่าลืมวาดรูปลงสมุดด้วยนะ อย่าลืมนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นความรู้เอาไว้สอบนั่นเองเนาะ ตอนนี้เป็นปริซึมสามเหลี่ยมแล้วครับ นะ เมื่อกี้เป็นสี่เหลี่ยม ตอนนี้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้เขาก็เรียกว่าความสูงนะครับ สันของมันนี่แหละคือความสูงนะครับ สีแดง สามเหลี่ยมสีแดงเขาเรียกว่าฐานเนาะ แล้วด้านข้างนะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานเขาเรียกว่าด้านข้างเห็นไหม สี่เหลี่ยมด้านขนานคือตรงนี้ครับ เนาะ มองให้ออกนะ ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าด้านข้าง เนาะ อันนี้คือลักษณะของปริซึมครับ เนาะ ก็อย่าลืมวาดรูปลงไปด้วยนะ วาดรูปสิ่งพวกนี้ที่ครูสอนไปทั้งหมดเนี่ยลงสมุดด้วยนะครับ ตอนนี้เขาถามว่ารูปใดเป็นปริซึมบ้าง รูปที่1นักเรียนคิดว่าเป็นปริซึมหรือไม่ครับ คำตอบนั่นก็คือ ไม่เป็นครับ ทำไมถึงไม่เป็น ก็ไปดู3ข้อครับ ข้อแรกคือฐานต้องเท่ากัน เท่ากันไหมเนี่ย ฐานตรงนี้กับฐานด้านหลังเนี่ยเท่ากันไหม ไม่เท่าครับแค่ข้อแรกก็ไม่เป็นแล้ว เนาะฐานไม่เท่ากัน เนาะ หรือข้อ1ไม่ใช่ละข้อ2ฐานขนานกันนี่ขนานนี่ยอมรับแต่ข้อ3ครับด้านข้างที่เรามองเข้าไปครับมันก็ไม่ใช่สี่เหลี่ยมด้านขนานอยู่แล้วใช่ไหม มันคือสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเองนะครับมันไม่ขนานกันเลย เนาะ ต่อไปรูปที่2ครับรูปนี้เป็นปริซึมหรือไม่ มองยังไงก็ไม่ใช่ปริซึมเนาะ เห็นไหมแต่มันคือปริซึมครับ เพราะอะไรครับ เพราะนักเรียนก็อาจจะมองอ้าวตรงนี้มันเป็นฐานไม่ใช่เลยไม่ใช่เหรอ เอาแต่อีกด้านหนึ่งมันไม่มีฐานนะ แต่อย่าลืมครับเขาเอามาหลอกเราครับ ที่จริงฐานของมันอยู่ตรงไหนครับ ฐานของมันอยู่ด้านบนนี้ครับ มันเป็นฐานสามเหลี่ยมครับฐานด้านล่างก็อยู่ตรงนี้ไงครับ ฐานสามเหลี่ยมฐานเท่ากันทุกประการข้อ1ถูกต้อง ข้อ2ฐานขนานกันขนานกันแน่นอน3ด้านข้างครับด้านข้างอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับด้านข้างเห็นไหม เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานแน่นอน โอเคนะรูปนี้ถือว่าเป็นครับแต่เขาเอามาหลอกเฉยๆเนาะ ต่อไปรูปที่3รูปนี้มองยังไงก็ เป็นแน่นอน นะเพราะอะไรครับข้อ1ฐานคือตรงนี้นะครับฐาน มองให้ออกนะครับว่าตรงไหนคือฐานฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันแน่นอน เนาะข้อ2ฐานขนานกันข้อ3ด้านข้างเห็นไหมด้านข้างมองเข้าไปครับตรงนี้ครับ ก็เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากตรงนี้มองเข้าไปก็เป็นมุมฉากด้านล่างมองขึ้นไปก็เป็นมุมฉาก ไม่ใช่มุมฉากสิสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับขอโทษทีครับ ต่อไปข้อ4ครับรูปที่4รูปนี้เป็นปริซึมหรือไม่คำตอบคือ ไม่เป็นครับนะเพราะว่าฐานถ้านักเรียนมองด้านบนเห็นไหมถ้าด้านบนเป็นฐานด้านล่างเป็นฐานมันไม่เท่ากันอยู่แล้วครับ เนาะ หรือถ้านักเรียนมองด้านหน้าเป็นฐานเอาใหม่นะ ขอลบแป๊บหนึ่ง ถ้านักเรียนมองด้านหน้าเป็นฐานคือตรงนี้เป็นฐาน อีกฝั่งหนึ่ง มันเท่ากันก็จริงครับแต่นักเรียนคิดว่ามันจะขนานกันไหม นักเรียนคิดว่ามันจะขนานกันไหม ขออนุญาตนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อันนี้คือด้านหน้าเนาะอันนี้คือฐานด้านหลังก็เป็นฐานฐานข้อ1มันเท่ากันแน่นอนแต่มันไม่ขนานครับเพราะว่าอันนี้ยาวกว่าอันบนครับมันไม่ขนานครับมันกำลังจะ เอียงเข้ามาหากันมันไม่ขนานเนาะเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่เป็นนะครับมองให้ออกนะ มองให้ออก เพราะฉะนั้นจบไปแล้วครับปริซึมมีอยู่3ข้อที่จะเป็นปริซึมย้ำอีกครั้งนะครับ 1 ฐานต้องเท่ากัน 2 ฐานต้องขนานกัน 3 ด้านข้างต้องเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน เนาะ ต่อไปครับมาดูความหมายและลักษณะของทรงกระบอกอันนี้ง่ายนะครับนักเรียนเคยเจอมาเยอะมากทรงกระบอกนะครับ ถามหน่อยว่าข้อ1ครับเป็นทรงกระบอกหรือไม่ครับ คำตอบก็คือ ไม่เป็นครับ ครูยังไม่บอกนะครับว่าทำไมถึงไม่เป็นแล้วทรงกระบอกคืออะไรครูยังไม่บอกแต่นักเรียนรู้อยู่แล้วแหละว่าทรงกระบอกมันเป็นยังไงเนาะ ข้อ2เป็นหรือไม่เป็นครับ ก็ยังไม่เป็น เนาะข้อ3ครับเป็นแน่นอนอันนี้คือง่ายละข้อ3เห็นไหมข้อ4ครับ เป็นหรือไม่เป็นครับ คำตอบคือ ไม่เป็นครับ ข้อ5เป็นหรือไม่เป็นครับทรงกระบอก เป็นครับ ข้อ6เป็นหรือไม่เป็นทรงกระบอกครับ ไม่เป็นครับ นักเรียนลองสังเกตดูครับทรงกระบอกที่เราบอกว่าเป็นกับไม่เป็นใช่ไหม สิ่งที่เป็นเดี๋ยวครูจะ วงสีแดงให้เป็นกับเป็นนะไหม มันทำไมถึงเป็น มันทำไมถึงเป็นแล้วทำไมสีข้อที่เหลือทำไมถึงไม่เป็น นะ นักเรียนลองแยกให้ออกนะ แต่ครูยังไม่บอกลักษณะของมันนะครับว่ามันเป็นยังไง มาดูครับทรงกระบอกคืออะไรครับทรงกระบอกคือรูปเลขาคณิต3มิติที่มีฐานวงกลมเท่ากันครับเห็นไหม ฐานต้องเป็นวงกลม เท่ากันนี่คือข้อ1นะครับ อยู่บนระนาบที่ขนานกันต้องขนานกันอีก ฐานต้องขนานกันอีกเหมือนปริซึมเลยเห็นไหม เมื่อหน้าตัดของ3เมื่อตัดทรง3มิตินี้ด้วยระนาบที่ขนานกันแล้วจะได้หน้าตัดเป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการเห็นไหม ไม่ว่าเราจะตัดยังไงสมมตินะนี่ครูขอวาดแบบ ขี้เหร่ขี้เหร่นะครับเวลาเราตัดไปครับชึบ เห็นไหมหน้าตัดที่ได้มันก็จะเป็นวงกลมเสมอมันก็จะเท่ากันเห็นไหม มันก็จะเท่ากันทั้งหมด เห็นไหมครับไม่ว่าจะตัดที่ไหนก็ช่างนะครับตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นทรงกระบอก เนาะ ลักษณะครับทรงกระบอก มีทั้งกระบอกตรงและกระบอกเอียงนะ ตรงสีน้ำเงินเขาเรียกว่าหน้าตัดหรือฐานนะครับสีน้ำเงินนะครับ เขาเรียกว่าหน้าตัดหรือฐาน แต่ครูอยากให้นักเรียนเรียกว่าฐานดีกว่าจะได้ไม่งงนะเขาเรียกว่าฐานดีกว่าเนาะฐาน สีนี้สีเขียวเขาเรียกว่าแกนก็คือจาก จุดศูนย์กลางของฐานด้านบนลงมาหาจุดศูนย์กลางของฐานด้านล่างเขาเรียกว่าแกน สันของมันก็คือส่วนสูงหรือขอบของมันนั่นเองนะเขาเรียกว่าส่วนสูง เนาะ ส่วนสูงต้องอย่าลืมนะครับต้องเอามาจากด้านบนนะครับสูงจากด้านบนลงมาตั้งฉากกับฐานนะ ต้องตั้งฉากนะครับเขาเรียกว่าส่วนสูง ส่วนด้านล่างสุดก็คือหน้าตัดหรือฐานนั่นแหละ เนาะ นักเรียนก็ จดลงสมุดด้วยนะวาดรูปลงสมุดด้วยนะครับจะได้รู้นะว่าลักษณะของทรงกระบอกเป็นยังไง เนาะก็มีแค่นี้ครับ เห็นไหมจบแล้วครับ ลักษณะของปริซึมและทรงกระบอกมีลักษณะที่คล้ายกัน เนาะ ก็นักเรียนก็อย่าลืมจดลงสมุดนะวันนี้ก็เราเรียนเกี่ยวกับ ลักษณะของปริซึมและทรงกระบอกนะครับถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจก็ลองวนกลับไปเรียนอีกรอบหนึ่ง นะครับถ้ารอบ2ก็ยังไม่เข้าใจอีกก็ ไม่ต้องเรียนแล้วครับทักมาถามครูเลย เนาะ ง่ายกว่านะโอเคไว้เจอกันใน part ที่2นะครับสวัสดีครับผม